บรรยากาศหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นถึงความรักความสามัคคีความผูกพันนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับ ในโครงการคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันร่วมใจฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะครับเป็นโครงการที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับการที่เราได้ร่วมกันในการที่จะดูแลนะครับในแหล่งสาธารณะในการฉีดพ่นฆ่าเชื้อต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะได้ลดความเสี่ยงแล้วก็ลดปัจจัยที่จะนำมาซึ่งการระบาดของโรคได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นโครงการที่ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องชาวโคราชเรานะครับอยากเห็นพรรคการเมืองนะครับได้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับด้วยหัวจิตหัวใจของความเสียสละทุ่มเทเพื่อจะดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 เนี่ยเป็นช่วงหนึ่งที่พวกเราทุกคนทุกหน่วยงานทุกองค์กรต้องร่วมกันฝ่าฟันแล้วก็ร่วมกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องประชาชนนั้นต้องร่วมกันในการให้ความร่วมมือร่วมรับผิดชอบนะครับต่อสังคมร่วมกันครับ ครับ ในสถานการณ์โควิด -19 นะครับผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคนรู้สึกอึดอัดแต่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องช่วยกันร่วมมือกันในความรับผิดชอบนะครับหยุดติดต่อก็จะทำให้โรคนั้นนะครับห่างไกลจากพวกเราได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องอยากเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้าท่านจำเป็นต้องออกจากบ้านก็สวมแมสนะครับแล้วก็มีแอลกอฮอล์พกติดตัวเพื่อที่จะฆ่าเชื้อแล้วก็ที่สำคัญก็คือ keep นะครับ distancing การทิ้งระยะห่างนะครับของการอยู่ร่วมกันเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่แพร่ระบาดโรคต่อไปครับ
ในพื้นที่หัวทะเล
ในหัวทะเลเรายังไม่มีนะครับแต่มีประชากรที่อพยพย้ายเข้ามานะครับเราก็ตามมาตรการของทางรัฐบาลนะครับในการติดตามเฝ้าระวังนะครับลงไปตรวจสอบมีกำลังมีศูนย์ของเรานะครับที่จะทำงานร่วมกับทางหน่วยงานสาธารณสุขนะครับแล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พี่น้องอสมชุมชนนะครับตรงนี้เราก็มีศูนย์ปฏิบัติการในการที่จะเอาชนะนะครับภัยจากโควิดตรงนี้ครับ
ค่ะท่านนายก